สวัสดีค่ะคุณที่เกิดเดือนสิงหานะคะ ทำนายเดือนพฤศจิกา 2564 ทำนายประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ทำนายเดือนไหนคะ คนที่เกิดเดือนสิงหา ทำนายเป็นเดือนนะ โอเค No ยอดเยี่ยมเลยอ่ะ คนที่เกิดเดือนสิงหาคะเป็นเดือนที่สดใสสำหรับคุณมากเลยนะ เดือนนี้พฤศจิกายนเนี่ย เป็น เดือนที่สวยงาม เป็นเดือนที่ ได้ออกเดินทาง จะท่องเที่ยวหรือเดินทางไปทำงานอะไรใดๆก็เถอะ แต่คุณเดินทางเยอะเลยล่ะเดือนนี้ คุณจะพบกับความ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ คุณจะเฉิดฉาย คุณจะเป็นดาวเด่น แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย สำหรับคนที่ปฏิบัติเนี่ย คุณได้ตื่นรู้ มานานแล้ว หรืออาจจะเพิ่งตื่นรู้ใดๆก็ตาม แต่คุณได้ตื่นรู้แล้วล่ะ ตื่นรู้อย่างสวยงามด้วย เพราะฉะนั้นดิฉันก็ ภาพสวยมากเลยอะ แล้วก็ ไพ่ที่ออกมาก็เป็นไพ่ที่มีความหมายที่สวยงาม Enlightenment เนี่ยมันแปลว่าความ รู้แจ้งนะ มันเป็น ถ้าคนที่เล่นกอล์ฟอะ จะเข้าใจคำว่า enlightenment มาก คือมันไม่ได้รู้แจ้งแบบ นั้นอะมันไม่ได้รู้แจ้งแบบพุทธเจ้านะคะ แต่เป็นการแบบ มันฟินอะแล้วมันก็ไม่ใช่ฟินแบบที่เราไปดูหนังจิกหมอนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่รู้ดิ คือมันเป็นความรู้สึกพิเศษมาก แต่เป็นความรู้สึกที่ สำเร็จแล้ว และเป็นสำเร็จที่สว่าง เป็นความสำเร็จที่สว่างกระจ่าง แจ้ง และเป็นความฟินที่ ฟิน ฟินลึกๆ ยิ้มยิ้มยิ้มทั้งหน้า ยิ้มทั้งตับไตไส้พุงยิ้มหมดเลย ยิ้มบางๆ แต่เป็นความยิ้มที่แบบ ภูมิใจจัง แจ่มเจิดจ้าไปเลยล่ะ แต่เราก็นิ่งๆอะไรแบบมาเนี้ยนะแบบคือเดี๋ยวพยายามจะอธิบายความรู้สึกอะ โอเคเปิดต่อ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเรื่องงานเรื่องอะไรที่คุณจะเริ่มทำนะคะเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอจรัสรัศมี ก็เป็นข่าวดีของคุณ ไม่ฉลอง แต่ว่าคุณอย่าซ่ามากเกินไปนะถ้าเลี้ยงฉลองมากเดี๋ยว คุณอาจจะพลาดพลั้งหรือว่าคุณอาจจะไม่สบายได้ ไพ่ชี้นำให้คุณทำงานดีกว่า ทำงานหรือเรียนรู้อะไรบางอย่างคุณอาจจะไปเข้าคอร์สสั้นๆ เพื่อจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อจะมาเสริม ความรู้ให้กับชีวิตตัวเองหรือว่ามาเสริมความรู้ ที่เกี่ยวกับอาชีพก็เป็นได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วคุณก็ สันโดษ เอาเป็นว่าดิฉันควรจะเก็บไพ่ใบนี้ <laughs> คือถ้าไพ่ออกมาแบบไม่ความหมายไม่ค่อยดีจะเก็บไพ่เปลี่ยนไพ่เฉยเลย เดี๋ยวฉันจะลองเปลี่ยนไพ่นะเราลองเปลี่ยนไพ่นะ <coughs> เล่นกันง่ายๆอย่างนี้แหละครับ อ่าฮะเปลี่ยนไปนี้นะดูซิจะออกเป็นไง อ้าว เปลี่ยนเลย ได้การร่วมงานร่วมการกันแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันในการแบ่งส่วนเรื่องเงิน สำหรับคนที่เป็นนายหน้าหรือคนที่อะไร ที่แบบทำงานแล้วได้เปอร์เซ็นต์อะ จะเหมาะมากแล้วมันเหมาะกับการทำงานเป็นทีม หรือเรียนเป็นทีมก็ได้นะคะ งานนี้มีวัดใจว่าคุณใจถึงไหมคุณพยายามมากพอหรือเปล่า คุณ แต่ในความรู้สึกที่ดิฉันอ่านไพ่เนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่าคุณแข็งแรงพอที่จะ ทำอะไรก็ได้ที่ดีนะ ทำอะไรก็ได้การเฉลิมฉลอง อะไรบางอย่าง คือคุณจะมีความสุขมากขึ้น จากแต่ก่อนเยอะเลยล่ะ เยอะเลยเยอะเลย เพื่อนฝูงก็ได้เจอกันมากขึ้นนะคะ ต้องดีๆนั่นเลยนะเนี่ย ดีจัง เพราะว่าดิฉันได้เปลี่ยนไพ่ <laughs> ที่ดูเหมือนจะไม่ดีออกแล้ว คือดิฉันดูไพ่เนี่ยดิฉัน หนึ่งทำนายแหละสอง ดิฉันต้องการอวยพรคุณด้วยนะให้กำลังใจคุณคนที่เกิดเดือนสิงหา ประจำทำนายประจำเดือนพฤศจิกายน64ฉันต้องพร่ำพูดอยู่เสมอนะคะ เผื่อคุณจะงง จริงตามนั้น Awakening คุณได้ตื่นรู้ทางปัญญา wisdom คุณมี เขาเรียกว่า will power สูงมาก คุณมีพลังเยอะเหลือเฟือในร่างกายของคุณ พลังทางด้านจิตใจไม่ใช่พลังกายนะแต่พลังกายก็มีแหละแต่พลังตรงนี้ will power มันเป็นพลังที่แบบซ่อนเร้นอยู่ ที่มันสามารถที่จะทำในสิ่งที่เหลือเชื่อได้ คุณทำได้ ถ้าคุณจะทำอะไรคุณลงมือทำได้เลย แต่ก็อีกนั่นแหละ เมื่อไพ่ใบนี้ออกมาฉันก็ต้อง ดูว่าบางทีคุณก็ต้องการสันโดษต้องการอยู่ในที่ที่เป็นของคุณจริงๆก็คุณก็แบ่งชีวิตเป็น 2-3 part ก็ได้ แบ่งชีวิตเป็น ช่วงเจอคนก็เจอไปแต่ช่วงสันโดษคุณก็สันโดษ ใช่ไหมเพราะ ฉันว่า คุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ คุณเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว สันโดษก็สันโดษเลยอะสันโดษในมุมของตัวเอง แต่เวลาเจอคนคุณก็เจอคน ขอไพ่ดีๆสวยๆ เปิดให้เขาหน่อยนะคะคุณคะ กองไหนดีคะเนี่ยเต็มไปหมด คุณสิงหาคะใบจบนี่แหละที่ ฉันจะพยายามเฟ้น เลือกให้ดีที่สุดนะคะสำหรับคุณนะคะ ก็อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะ อย่าหักโหมเกินไป เดินเดินอยู่ระวังสะดุด เพราะฉะนั้นให้มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะเสมอ การมีสติในการกระทำทุกย่างก้าวเนี่ย มันทำให้เราปลอดภัยขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะ หลายๆอย่างเลยอะ <coughs> คุณเป็นคนที่คิดถึงเรื่องเงิน คุณอยากได้เงิน คุณทำงานเพื่อเงิน จริงๆเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณ แต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เข้าใจป่ะคะ คือคุณต้องการทำในสิ่งที่ เป็นอุดมการณ์ด้วย แต่ถ้าได้เงินด้วยก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นดิฉันก็ขออวยพรให้คุณสมปรารถนาในสิ่งที่คุณ คิด วงเล็บ ในเรื่องที่เป็นกุศลเท่านั้น ขอให้โชคดีค่ะคุณสิงหาคม